กล้ามเนื้อน่องเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่ช่วยรองรับแรงกระแทกอันดับที่ 2 รองลงมาจากกล้ามเนื้อรอบๆเข่าเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งกลุ่มกล้ามเนื้อที่ช่วยรองรับแรงกระแทกมีดังนี้ครับ ก็จะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อด้านในน่องทั้งหมดเลยครับ รวมถึง tibialis posterior ซึ่งเป็นส่วนที่หลายๆ คนชอบปวดบริเวณนี้กันครับ
You let me in, let me in, yeah.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดในหัวข้อ เจ็บหน้าแข้งจากการเล่นบาสเกิดจากอะไร และโปรแกรม weight training ที่ช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บที่บริเวณหน้าแข้งนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ อาการปวดสันหน้าแข้งหรือ shin splint จะมีอาการปวด 2 แบบ คือ ปวดสันหน้าแข้งด้านหน้า anterior shin splint ปวดสันหน้าแข้งด้านใน posterior shin splint ซึ่งมักพบบริเวณหน้าแข้งด้านในตอนล่างที่เป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อ soleus และกล้ามเนื้อ tibialis posterior ซึ่งทำหน้าที่บิดข้อเท้าเข้าด้านในและจิกปลายเท้าลง อาการเจ็บหน้าแข้งสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งจากอุบัติเหตุ เช่น กล้ามเนื้อฉีก กระดูกหัก และสาเหตุที่มักพบบ่อยคือ จากการใช้งานหรือการฝึกที่หักโหมมากเกินไป สาเหตุของอาการหน้าแข้งอักเสบมีดังนี้ครับ 1. วิ่งหักโหม หรือคนที่เร่งซ้อมมากเกินไป 2. วิ่งบนพื้นแข็ง 3. รองเท้ารองรับได้ไม่ดี 4. ขาดการยืดกล้ามเนื้อหรือวอร์มอัพก่อนการวิ่ง 5. การยืดกล้ามเนื้อก่อนและหลังออกกำลังกายไม่เพียงพอ 6. ใส่รองเท้าไม่เหมาะสมหรือพื้นรองเท้าแข็งเกินไป 7. มีลักษณะเท้าแบนหรือคนที่วิ่งแล้วมีเท้าในลักษณะที่ปลายเท้าหันเข้าด้านในมากเกินไป 8. วิ่งลงส้นเท้ามากเกินไป 9. มีแรงกระแทกสะสม 10. เยื่อหุ้มกระดูกอักเสบทางด้านในหรือด้านนอก 11. กล้ามเนื้อขาด้านหลังไม่แข็งแรง บางทีถ้าเกิดกล้ามเนื้อขาด้านหลังของคุณไม่แข็งแรง ก็สามารถที่จะลามส่วนอื่นๆให้ปวดตามไปด้วยนะครับสำหรับโปรแกรมเล่นเวทผมได้ทำคลิปไปแล้วชื่อคลิปว่าเจ็บเข่าจากการเล่นบาสครับ สามารถไปดูย้อนหลังกันได้ครับ กล้ามเนื้อน่องเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่ช่วยรองรับแรงกระแทกอันดับที่ 2 รองลงมาจากกล้ามเนื้อรอบๆเข่าเลยก็ว่าได้ครับสำหรับคลิปกลุ่มกล้ามเนื้อที่ช่วยรองรับแรงกระแทกบริเวณหัวเข่าทั้งสาเหตุอาการและวิธีป้องกันเข่าเสื่อม ผมได้พูดไปหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูย้อนหลังก็ได้ครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยตอนผมพูดเสียงมันจะค่อนข้างเบา และเสียงเพลงดังหน่อยนะครับ เพราะในช่วงนั้นผมใช้หูฟังเซเว่นใครคอมเมนต์อะไรใต้ YouTube ผมอ่านเมนต์ตลอดนะครับ เมนต์ไหนที่แนะนำและปรับปรุงเพื่อให้มันดีขึ้น ผมก็ขอน้อมรับไว้ และจะนำข้อผิดพลาดนี้ไปแก้ไขและปรับปรุงต่อไปครับสำหรับวิธีการรักษานะครับ เมื่อเริ่มมีอาการปวดบริเวณหน้าแข้ง หน้าแข้งมีอาการปวด บวม แดง ร้อน แสดงถึงอาการอักเสบ ให้หยุดพักจากกิจกรรมที่ทำให้มีอาการ จากนั้นใช้การประคบเย็นบริเวณหน้าแข้งเป็นเวลา 10-15 นาที ระหว่างที่พักก็ควรยืดกล้ามเนื้อหน้าแข้งและกล้ามเนื้อน่องเป็นประจำ ใช้นิ้วโป้งกดนวดคลึงบริเวณกล้ามเนื้อสันหน้าแข้งที่มีอาการปวด โดยที่ไม่ต้องออกแรงกดมากเกินไป ใช้โฟมโรลเลอร์คลึงบริเวณกล้ามเนื้อหน้าแข้งที่มีอาการปวด เมื่ออาการปวดลดลงให้เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าแข้งและเพื่อเตรียมสำหรับการวิ่ง หรือการรับแรงกระแทกในการวิ่ง เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะมาพูดในเรื่องของกล้ามเนื้อที่ช่วยรองรับแรงกระแทกและฟังก์ชันของการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อนั้นนะครับ ซึ่งกลุ่มกล้ามเนื้อที่ช่วยรองรับแรงกระแทกมีดังนี้ครับ 1. Gastrocnemius Gastrocnemius ก็จะมี 2 หัวนะครับ มีหัวด้านนอกแล้วก็หัวด้านใน 2. Soleus 3. Plantaris 4. Popliteus 5. Tibialis Tibialis ก็จะมีทั้ง Tibialis anterior แล้วก็ posterior นะครับ 6. Fibularis Fibularis ก็จะมีทั้ง Fibularis longus กับ Fibularis brevis ครับ 7. Extensor digitorum longus Extensor hallucis longus จริงๆ ผมคิดว่ามันอาจจะมีเยอะกว่านี้มั้งครับ แต่เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน กล้ามเนื้อน่องก็จะมีความสำคัญมากๆนะครับ ลองนึกถึงเวลาที่คุณเดินหรือวิ่ง คุณจะต้องบิดเท้าและหัวเข่าไปในทิศทางที่คุณจะไป เวลาคุณเดินเลี้ยว เวลาคุณหยุดเดินอย่างรวดเร็ว เวลาคุณปีนขึ้นไปบนที่สูง หรือเดินลงทางลาดลง ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวไปที่ไหนก็ตาม กล้ามเนื้อน่องจะรับน้ำหนักตัวคุณไว้ ยกร่างกายคุณให้อยู่บนปลายเท้า หย่อนร่างกายคุณให้ต่ำกว่าส้นเท้า หมุนเท้าไปในทิศทางที่ต่างกันครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะแสดงถึงฟังก์ชันการทำงานของกล้ามเนื้อนะครับ ว่าการขยับในรูปแบบไหนจะโดนกล้ามเนื้อมาไหน เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ผมขอไม่อธิบายลึกนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน แต่จะมาพูดถึงฟังก์ชันการทำงานของกล้ามเนื้อแบบคร่าวๆให้เข้าใจง่ายกัน ถ้าปลายเท้าของคุณอยู่สูงกว่าส้นเท้า ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า แล้วคุณเขย่งส้นเท้าขึ้นด้านบน ก็จะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อน่องทุกส่วนเลยครับ ถ้าส้นเท้าอยู่สูงกว่าปลายเท้า แล้วคุณงัดปลายเท้าขึ้นด้านบน ก็จะโดนในส่วนของ tibialis anterior ถ้าคุณบิดปลายเท้าเข้าด้านใน หรือถ้าเกิดปลายเท้าแบะออกส้นเท้าชนกัน ก็จะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อด้านในน่องทั้งหมดเลยครับ รวมถึง tibialis posterior ซึ่งเป็นส่วนที่หลายๆ คนชอบปวดบริเวณนี้กันครับ แต่ถ้าหันปลายเท้าออกนอก หรือถ้าเกิดหันปลายเท้าเข้าด้านใน ในลักษณะชนกัน ส้นเท้าแบะออกด้านนอก ก็จะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อน่องด้านนอกทั้งหมดเลยครับสำหรับท่าออกกำลังกายผมขอแบ่งเป็น 2 ส่วนคือ 1 เล่นเวทและ 2 ท่า mobility ครับ ในการเล่นเวทเป้าหมายคือสร้างกล้ามเนื้อเพื่อที่จะไปรองรับแรงกระแทก และ 2 ท่า mobility ทำให้เอ็นมีความยืดหยุ่นที่มากขึ้น สามารถรับน้ำหนักตัวได้มากขึ้นครับ ซึ่งท่า mobility นี้เนี่ยก็จะมีผลต่อข้อต่อมากๆครับ ในโปรแกรมเล่นเวทในท่าที่ 1 ท่านี้ให้คุณหาที่วางปลายเท้าในลักษณะนี้ครับ ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า ยืนด้วยปลายเท้าหย่อนส้นเท้าลงแล้วเขย่งขึ้น 2 จังหวะ ตอนจังหวะขึ้นค้างไว้สักประมาณ 1 วิ ซึ่งท่านี้ก็จะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อน่องทุกส่วนเลยครับ ท่าที่ 2 ให้หาที่วางปลายเท้าเช่นกันครับ หันปลายเท้าเข้าด้านในในลักษณะชนกันส้นเท้าแบะออกด้านนอก แต่ท่านี้ผมไม่ถนัดเวลายืนอยู่บนที่วางครับ ผมเลยยืนอยู่บนพื้นปกติรู้สึกว่ามันโฟกัสได้ง่ายกว่า เวลาเล่นก็เล่นเหมือนกันครับ หย่อนส้นเท้าลงแล้วเขย่งปลายเท้าขึ้น2จังหวะ ตอนจังหวะขึ้นค้างไว้สักประมาณ1วิท่านี้ก็จะโดนในส่วนของน่องด้านนอกทั้งหมดเลยครับ ท่าที่ 3 ให้หาที่วางปลายเท้าเช่นกันครับ ปลายเท้าแบะออกส้นเท้าชนกัน เวลาเล่นเล่นเหมือนกันเลยครับหย่อนส้นเท้าลงเขย่งขึ้น2จังหวะ ตอนจังหวะขึ้นค้างไว้สักประมาณ1วิก็จะโดนในส่วนของน่องด้านในทั้งหมดเลยครับ รวมถึง tibialis posterior ที่เพื่อนๆชอบเจ็บกันด้วย ท่าที่ 4 ให้เราหาเครื่องเล่น machine ในลักษณะนี้ก็ได้ครับ หรือหาแผ่นเหล็กมารองส้นเท้าในลักษณะนี้ ใช้น้ำหนักถ่วงไว้ด้านหน้าก็ได้ครับ หรือถ้าเกิดเป็นเครื่องเล่น machine ให้เราดันส้นเท้าและงัดปลายเท้าขึ้นครับ ซึ่งท่านี้ก็จะเน้นในส่วนของ tibialis anterior ครับ ท่าที่ 5 ให้เราหายางยืดมาเกี่ยวไว้ที่ปลายเท้าในลักษณะนี้ครับ สมมุติต้องการเน้นไปที่ tibialis posterior คุณก็นำยางยืดมาเกี่ยวไว้ที่ขาขวา แล้วหันปลายเท้าเข้าด้านในก็จะโดนในส่วนของ tibialis posterior แต่ถ้านำยางมาตั้งไว้ทางซ้ายของขาขวา แล้วหันปลายเท้าออกนอก ก็จะโดนในส่วนของน่องด้านนอกทั้งหมดเลยครับ ซึ่งท่านี้ก็จะเป็นท่า isolation ครับ ซึ่งคุณสังเกตว่า
บางท่าที่เป็นเครื่องเล่น machine
ผมจะงอเข่าเล็กน้อย แล้วค้างไว้ แล้วผมก็จะขยับแค่ปลายเท้าครับ จริงๆ ถ้าเกิดคุณเข้าใจฟังก์ชันการทำงานของกล้ามเนื้อ แต่ละส่วนคุณสามารถที่จะนำท่าออกกำลังกายของผมไปประยุกต์กับท่าอื่นๆ ได้เลยครับ คือคุณไม่จำเป็นจะต้องเล่นตามผมก็ได้ครับ คุณอาจจะใช้ดัมเบล แผ่นเหล็ก bodyweight หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ได้เลยครับ สิ่งที่ผมทำทั้งหมดเป็นแค่การแสดงตัวอย่างการฝึกซ้อมของผมเพียงเท่านั้นครับ แต่ละท่าเล่น 12-15 ทีเล่นทั้งหมด 4 เซต แต่โปรแกรมการเล่นเวทของผมส่วนตัวผมจะเล่นแค่ท่า 1 ถึงท่าที่ 3 ก็จะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อทุกส่วนอยู่แล้วครับ อาจจะมีเล่น tibialis raise บ้างเป็นบางครั้งครับ มาต่อกันในท่า mobility ครับ ท่า mobility ก็จะช่วยให้เอ็นและกล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นที่มากขึ้น สามารถรับน้ำหนักตัวได้มากขึ้นครับ ซึ่งท่า mobility ก็จะมีผลต่อข้อต่อมากครับ มาในท่าแรกให้เรายืนด้วยปลายเท้าในที่สูง แล้วให้หย่อนส้นเท้าลงในลักษณะนี้ครับ อาจจะเป็นขั้นบันไดก็ได้ครับ หรือหาที่เหยียบในลักษณะนี้แล้วยืนก็ได้ครับ เวลาเล่นให้หย่อนส้นเท้าลงแล้วค้างไว้สักประมาณ 10-15 วิ ท่าที่ 2 ท่านี้อธิบายง่ายๆเลยครับ ให้นั่งในท่าเทพธิดาแบบนี้เลยครับ ท่าที่ 3 ท่านี้ถือเป็นท่าที่ดีเลยก็ว่าได้ครับ ถ้าเพื่อนได้สังเกตในท่านี้ในคลิปเข่าเสื่อม ผมได้ใช้ท่า mobility ท่านี้ในคลิปเข่าเสื่อมด้วยครับ สามารถไปดูย้อนหลังก็ได้ครับ ในท่านี้ให้เรายืนเต็มเท้าเลยครับ ส้นเท้าอยู่ติดพื้นตลอด ส้นเท้าจะไม่ยกสูงขึ้น แล้วให้เรากดเข่าไปด้านหน้า ให้เข่าเลยปลายเท้าในลักษณะนี้ครับ ค้างไว้สักประมาณ 10-15 วิ สลับข้างซ้ายขวา เล่นทั้งหมด 4 เซต ก็ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ผมขอฝากในส่วนของเพจ Facebook กับ IG ไว้นิดนึงครับ ในส่วนของเพจ Facebook ผมจะทำหน้าที่ในการเขียนบทความเกี่ยวกับการให้ความรู้ครับ ในส่วนของ IG จะเป็นไลฟ์สไตล์ของผมแล้วก็โปรแกรมการฝึกซ้อมของผมทั้งหมดเลย เผื่อเพื่อนสนใจกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามนะครับ แนะนำให้ส่งมาทางเพจ Facebook ดีกว่า เพราะว่าผมตอบได้เร็วที่สุดแล้ว ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะมานำเสนอให้เพื่อนได้ชมกันครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ